กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องมันเข้าเส้น และในคลิปนี้ผมขอเสนอรายการ ภาษาอีสานวันละคำหรือภาษาอีสานมื้อละคำสำหรับภาษาอีสานในมื้อนี้ในคลิปนี้ ผมก็สิมาเว้าถึงฮักกับมักฮักกับมักนี่ เบิ่งผิวเผินน่ะมันสิใช้คือๆกัน แต่ที่จริงมันบ่แม่นเดะครับ คำว่าข้อยมักเจ้า คือผมรักคุณก็สิใช้กับผู้หนุ่มผู้สาว อ่า หรือข้อยฮักเจ้าก็สิใช้กับผู้หนุ่มผู้สาวคือกัน แต่ว่าข้อยฮักเจ้านี่สิแตกต่างกับข้อยมักเจ้าอยู่หน่อยหนึ่งครับ คือฮักกับมักนี่ฮักนี่สิใช้กับพ่อแม่ได้เด้อครับ พ่อแม่ข้อยฮักเจ้าหลายหลาย แต่สิบ่สามารถที่จะใช้คำว่าข้อยมักเจ้ากับพ่อแม่ได้ เพราะว่าคำว่ามักนี่มันสิในลักษณะของเชิงผู้สะบ่าวผู้สาวเว้าในกันได้ แต่คำว่าฮักนี่มันสิเว้าผู้บ่าวผู้สาวบ่ได้ และมันก็ยังสิใช้กับผู้ที่มีอายุมากกว่าเราก็ได้ ลุงข้อยฮักเจ้าหลายหลาย ยายข้อยฮักเจ้าหลายหลายแบบนี้ก็ได้เด้อครับเด้อ แต่มันสิบ่ใช้แต่มันสิบ่เอาคำว่ามักนี่มาใส่คำว่าฮักบ่ได้เด้อครับ นี่ก็คือฮักกับมักมันสิใช้ต่างกันน้อยหนึ่งครับ และนี่ก็คือภาษาอีสานวันละคำที่ผมนำมาเสนอ ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดก็ขอประทานอภัยณที่นี้ด้วยครับเด้อก็สามารถติเตียนผมได้เลยนะตรงนี้ผิดตรงนี้บ่แม่นบอกได้หมดเลย แล้วก็อย่าลืมกดติดตามผมไว้นำเด้อแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์อิหยังที่มันบ่ถูกบ่แนวบ่ต้องก็สามารถบอกผมได้ ผมสิมาปรับปรุงและเปลี่ยนแปลงให้มันได้ดีขึ้นและก็ให้มันถูกต้องยิ่งขึ้นไปยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ในคลิปแรกนี่อาจจะมีการผิดพลาดสักเล็กน้อย ก็ต้องขอประทานอภัยไว้ในโอกาสนี้ แล้วเรามาเจอกันใหม่กับภาษาอีสานวันละคำในคลิปต่อไปสำหรับมื้อนี้คลิปนี้ ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ พ้อกันใหม่มื้อหน้าคลิปหน้าเด้อครับ เด้อพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายห่วยบ่แม่นแล้ว ไปแล้วครับ พี่น้องพ้อกันใหม่